สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่อง เจ้อุ๊พาเฮ็งคุณพ่อคุณแม่ แฟนช่องแฟนเพจ ของเจ้อุ๊พาเฮ็งหรือรวยไม่เลิกเนาะค่ะ เอามื้อนี้จ้ามันเป็นแนวใดไหมคะนั่งอยู่บ้านนี่ล่ะนั่งอยู่กลางทงบ่แม่นบ้านหรอกค่ะ นั่งอยู่กระต๊อบแถวนี่ล่ะแถวบ้านเซียนน้อยนี่ล่ะอยู่ดีๆแม่นวลเล่ามากระดักกระเดอมาว่า โอ้ย เจ้อุ๊พาเฮ็งเจ้อุ๊พาเฮ็งข่อยฝันดีแล้วข่อยฝันดีแล้วว่าซั่นงวดวังหันปู่บ่ได้มากะสิบว่าซั่นแต่ว่าสำหรับงวดนี้เพิ่นฝันดีเฮ้ยมันปู่มาหาเฮ้ยมันปู่มาบอกใบอิหยังก็บ่จักแหมค่ะ บาดนี้โอ้ยมันเป็นแนวไหนล่ะว่าซั่นโอ้ยเจ้าข่อยฝันดีข่อยอยากบอกข่อยอดบ่ล้นทนบ่ได้ไหวข่อยอดล้นทนบ่ได้ว่าซั่นข่อยอยากมาบอกเจ้าว่าซั่นแม่นวลว่าแม่นหยังล่ะว่าซั่นเอาข่อยฝันดีโพดเจ้ามันข่อยอยากบอก เอฟ ซี ว่าซั่นเพิ่นว่า เจ้อุ๊ก็เลยว่าเอ้าฝันว่าจังไหนมาเว้าสู่ฟังดูว่าซั่นดอก เพิ่นย่างไปหั่นน่ะบัดนี้เอาก็เลยบอกว่าให้เพิ่นนั่งถ่ายอยู่หั่นนั่งถ่ายอยู่หั่นเจ้อุ๊บ่ทันแล้วธุระว่าซั่นบาดนี้มาก็เลยเออนั่นล่ะเห็นเพิ่นนั่งก็บอกจัดแจงให้เพิ่นนั่งแล้วก็เลยบอกว่า เรียบร้อยมาเลยเตรียมพร้อมว่าซั่นเจ้อุ๊ว่าเนาะสวัสดีค่ะแม่นวล
ค่ะ หวัดดีค่ะ
เอาเป็นจังไหนคือมาเด็กมาเดินมาเมืดมาค่ำแท
เอา ก็อยาก้มานั่นเด้
มื้อนี้น่ะ
ก็อยากมาบอกพี่น้องเรา
เอา เป็นหยังก็อยากมาบอกบอกเรื่องหยังค่ะ
เอา ก็ฝันดี ก็อยากมาบอกตั่ว
เอาฝันแล้วบอกค่ะ
ฝันดีแล้วนี่ฝันแล้วค่ะ
เอางวดที่แล้วปู่บ่ได้มาหาบ่ฝัน
บ่ได้มาหาแต่ว่าถูกคือเก่า
โอ้ถือกอยู่บอกค่ะงวดมาหัน
ถูกกว่า
แน่ถือกโตใดถือกอีหยัง
ถูกตัว ตัวใดล่ะหือ มันออกตัวใดล่ะ มัน
แน่
ถูกเก้า ถูกเก้าแปดนั่นล่ะ
โอ้บ่บู๊ยมันจังไดหันโค้งสุดท้ายบ่ได้ไปหากัน
จ้า บ่ได้ไปแหล้ว ของเจ้าบ่ไปเนาะ
โอ้ยมื้อนั้นไปหาก็บ่เห็นว่าสิไปตามบัดไปฮอดแล้วบ่จักไปไสคนน่ะแหม่ค่ะ อืม
<laughs> ก็มั่งอยู่หั้นล่ะเอฟ
บ่
ซี ก็บ่ไปหา
บู๊ยมื้อนี้บุก
บุกมาแล้วติ
ถึงเจ้อุ๊พาเฮ็งเลยเนาะ
นั่นแหล้ว มันเลิกแล้วเดะนี่
เอาบาดนี้เป็นจังไหนก็ได้บุกเอาเว้าสู่ฟังแหน่ค่ะ
เอาก็อยากมาตั่ว ก็อยากมาบอก อยากมาบอกให้เอฟ
บอกว่าจังไหนค่ะ
ซีรู้จักนี่แหล้ว เลขนี่แหล้ว
อ๋อมีเลข
นี่งวดนี่ งวดสิมานี่วันที่สอง
บ่
อั่น
บ่
พฤษภานี่จ้า
เออเลขวินของแม่นวลกับเขาสามตัวพุ่นเด้ค่ะ
นั่นแหล้ว
งวดว่าหันเนาะ
เลข เลขหลัก
เออเลขหลังน่ะเลขวินน่ะ
เลขหลักเข้าสามตัว
เออเข้าหมดเลยห้าแปดเก้าเนาะ
เข้าหมดเลยนั่นแหล้ว นั่นแหล้ว เห็นบ่ซั้นน่ะ
แต่ว่าบ่ฝันแหมค่ะ
บ่ฝัน
เออจับคู่บ่ถูก
ก็สิบ่ได้ฝันน่ะบ่ได้นอน อยู่ยามอยู่เวรอยู่หยังนั่นน่ะ
โอ้ โอ้คุณแม่เป็นหยังคือได้อยู่เวรอยู่หยังโอ้เป็นอสม
เป็นอสม ก็ได้อยู่เวร จ้า
เป็นอิหยังอีก
เป็นอสมซื่อๆ
โอ้บ่
จ้า
คือได้อยู่เวรอสมน่ะ
เอาเพิ่นให้อยู่นำมันเดก็ได้อยู่นั่นตัว
เอาอสมคือได้อยู่นั่นแหมค่ะ
อยู่ปนอปพลเพิ่นให้อยู่ก็ได้ได้อยู่
โอ้อยู่นำกัน
จ้า
บัดหาเกิดอิหยังขึ้นแนวนั้นแนวนี้อุบัติเหตุสิได้แล่นไปช่วยกันจั่งซี้บ่ค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ จ้านั่นล่ะอสมนี่ล่ะซอยน่ะ
บ่บู๊ยคือเฮ็ดหลายหน้าที่แท้แม่นวล
จ้า โอ้ยยากซะเดียวนี่นะ
บ่
ฟังอยากให้เลขอัน เอฟ ซี ถูกหมดทุกผู้ทุกคนล่ะ
บ่แน่
งวดนี้ล่ะแฮ่งสิถูกคัก
บ่เป็นหยังจั่งค่อยถูกแต่เจ้าของซั้นนี่
เอาก็ถูกเจ้าของตัวอั่นบ่ได้มาอั่นเจ้าก็บ่ได้ไปสัมภาษณ์ข้อยแหมตอนนั้นแหม
บ่ งงสุดท้ายนั่นบ่
จ้า
โอ๊ยไปนำหากันบ่พ้อเนาะแม่
<laughs>
เนาะโอ๊ยจักแม่นนายโอ๊ยพลาดโอกาสคักเนาะบาดนี้เนาะเออ
จ้า <laughs>
เนาะเอามาที่นี่ฝันว่าจั่งใดแม่นวล
ฝันว่าคือจั่งไปบ้านใดบุ เป็น เป็นคือจั่งน้ำท่วมนี่นะ น้ำท่วมแล้วก็เลยย่างไป เอ้า เป็นบ่อแล้วคือจั่ง เอ้า บ่อนี่มีผีบ่จั่งซี้นะ
แน่เป็นหยังค่อยไปถามถึงผีหั้นไปจั่งซั้น
มีผีบ่ เอ้า ก็คือจั่งบ่อคือจั่งศักดิ์สิทธิ์แท้เป็น เป็นบ่อมนมน
โอ้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
คือจั่งเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อุ๊ยบ่อนสร้างกกโพธิ์หั้นบ่อยู่บ้านดงปอ
บ่สร้างอยู่บ้านหนองปอพู้นน่ะ
หั้นล่ะอยู่บ้านดงปอสร้างกกโพธิ์ซะดิ
บ่ อยู่หยังอยู่หว่างอันนั้นแหม อยู่หว่างอั่น
สร้างบ้านน่ะแหม
สร้างบ้านหั้นล่ะ
หั้นล่ะ
หั้นล่ะข้อยก็ย่างมาแม่นบ่ย่างมาก็เลยว่า
อืม
โอ๊ะ เอ้า คือเป็นตาย้านแท้สร้างนี่นะ นั่นล่ะ ก็ฝันบัดนี้คันฝันเห็นจั่งซี้น่ะ มันต้องถูกเลข
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
แม่น
เอ้าฝันเห็นสร้างคือสิถูกเลข
สร้าง สร้างนี่ข้อยฝันเห็นคุเที่ยนี่มันสิเป็น รึสิเป็นศูนย์สามรึเป็นศูนย์สี่ก็ว่าไป
บ่
บัดนี้เลขที่ข้อยเฮ็ดอันนี้ออกมานี่
อันนี้ฝันจบแล้วบ่นี่
ฝันจบแล้ว
โอ้เอาฟ้าวเด้อเอาฟ้าวเด้อแม่นวลเด้อฝันเห็นสร้างสร้างเป็นสร้างไม้อันสร้างต้นตาลแม่นบ่แม่น
บ่เป็นสร้างบ่มนมนตอนนั้นข้อยฝันเห็นสร้างน่ะ
แม่นวลสร้าง
มันออกศูนย์สาม
บ่อันนี้มันเป็นบ่มนๆหรือสี่เหลี่ยม
นั่นล่ะ เป็นมนมนคือเก่ามันสิออกศูนย์สามหรือศูนย์สี่นี่ล่ะ
โอ้บ่
แต่ว่าเลขข้อยเฮ็ดน่ะข้อยคิดว่ามันสิออกจั่งซี้นี่นะ
โอ้
นี่แม่นบ่
เอ้า
นี่แม่นบ่
แม่นวลก็เขียนใส่สมุดแหน่ติอย่าไปเขียนใส่จั่งซั้นเถาะ
เอานี่ บ่
บ่
เดี๋ยว นี่แหมยายนี่แหมนี่แหม
หือ
นี่เลขสามตัวจั่งซี้แหม
อาฟ้าวเขียนใส่สมุดให้เพิ่นเห็นนำแหน่ว่าฝันว่าจั่งใดเฮ็ดจั่งใดหั้นแหมเออสิได้อันนั้น
อืม
อันนี้เป็นเลขบัดนี้เป็นเลขสูตรบ่แม่แน่
อันนี้อันนี้เลขสูตร
แม่นวลเนี่ยสิเอิ้นแต่แม่แน่น ฮะ
อันนี้เลขสูตรนี่นะแม่นี่
บ่
นี่เลขสูตรนั่นมันสิมี
อ๋อ
มันมีสามมันสิมีสองอันนี้มา
เอาแข้งให้เบิ่ง
สอง
มืดอยู่ดิค่ะ F
ห้า
เอฟ ซีทั้งหลาย
หก
คุณพ่อคุณแม่เอาเบิ่งค่ะ
แปด
ตรงๆเลยเพียงแม่นวลเป็นหยัง
หนึ่ง เก้านี่นะแม่นี่แม่
เดี๋ยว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 ตั้งมาพี่ก่อน
มันนี่เรียกฝันข่อยคิดว่ามันสิออกศูนย์สามหรือศูนย์สี่เท่านี้ล่ะนี่ล่ะเลขเท่านี้
บ่เอาเอาเลขตั้งหลักก่อนแม่นวลเอาเลขศูนย์เนี่ยคือง่ายดูแต่โอ้ยวินเนี่ย
นี่ อันนี้เลขสูตรนี่แม่นี่แม่เลขสูตรแม่นี่เท่านี้
บ่เอาบัดนี้จับคู่ได้ตัวใดค่ะ
จับคู่นี่แล้วนี่นะเห็นมันนี่
อันนี้จับเป็นสามตัวบ่นี่
จับเป็นสามตัวขั้นสองตัวก็คือเอาห้าหกขั้นจับเป็นสองตัวอันนี้ก็สิบเก้านี่แม่มากบ่
อ่ะ บ่จักแหล้วกับผู้ขาก็บ่รู้คือกัน
มอแม่นี่ถาม เอฟซีกับเจ้า
หมายถึงว่าเลขตั้งหลักงวดว่างหันนี่มันเป็นเลขสี่ห้าตัวพุ่นดิ
ขั้นมัก นี่แล้วนี่แล้ว
ฮะ
นี่แล้วเฮ็ดเลขลักเลขลักนี่
เอาเขียนเรียงดูเขียนเรียงสามสี่ตัวดู
อันนี้เลขสูตรของทบังเด้อ
เออเอาเขียนก็เลย
นี่เลขสูตรแม่นบ่
จ้า
แปดแม่นบ่
จ้า
เก้า
โอ้อันนี้สูตรมันบ่
ศูนย์ หนึ่ง
อืม
สองสามสี่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ค่ะ อันนี้เป็นที่จับคู่แม่นบ่ค่ะ
เลขสูตรบนนะนี่สูตรบนนะนี่ อันนี้อันนี้เขาจับคู่ซื่อนี่เลขลักเขานี่
แม่น
มันสิเข้ามากคู่งวดเลย
ค่ะมันเป็นหกตัวมีตัวใดเนี่ยค่ะแม่แน่แม่นวลลองเขียนเรียงกันไปเบิ่งให้ไปให้เบิ่งเนี่ยค่ะ
นี่แหละ มีสองมีห้ามีหกมีแปดมีหนึ่งมีเก้าเท่านี้
เลขจักตัวค่ะนั่นมีจักมีจักตัวหก
มันหกตัวมันหกตัวหกตัว
โอ้เลขหกตัวให้วิ่นอยู่ในหันบ่ค่ะ
จ้า จ้านี่ล่ะผู้ใดมักเล่นนี่
แต่ว่าตามที่ดูเบิ่งงวดว่าหัน
มันเข่าทั้งหลักร้อยเด้อบางหนึ่งหันน่ะ
ค่ะแม่นเข้าร้อยเข้า
เข่าทั้งหลักร้อย
เข้าสิบเข้าหน่วยเลย
นั่นแล้วเขาซื้อก่อน
ห้าแปดเก้าเข้าตรงๆเลยต่อกันเลยไหมค่ะ
นั่นแล้วนั่นแล้วเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
แม่นอยู่แม่นอยู่
มุเจ้าก็จับเอาตัวนี้
อ๋อ
เอฟซีมันบ่
มามาเอางวดที่แล้ว
วันนี้แล้วข่อยเฮ็ดสูตรล่างก่อนบัดนี้สูตรล่างได้บัดนี้เด้อเจ็ดเก้ามันบ่
ค่ะ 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 ค่ะ
เจ็ดเก้ามันบ่เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นบ่นี่นี่สูตรล่างได้นี่เด้อ
อันนี้ล่างบ่ค่ะ
นี่ นี่ให้ชื่อนี่
ได้สี่หางบ่ค่ะ
นี่
แม่นวลมักตัวใดบัดนี้ค่ะ
บาทนี้แม่นวล
เอาไปพุ่นแหน่อย่าเอาหามาเอามาพี่เออให้ย้ำขึ้นมาอีก
แม่นวลมักสี่ศูนย์นี่แหละแต่ว่า
เออย้ำขึ้นมาอีกค่ะย้ำขึ้นมาอีกเอฟซี
ยินบ่
บ่เห็
เลขนั่นนี่มันคือบ่มีสี่มีหยังแต่ว่าหามีอยู่ดิเนื้อหาหนึ่งบอก
น บ่ โอ้ยจักเด้
หามันสิเข้า
ฮะ
หาทั้งเทียมันเข้าหลักหน่วยหางเทียมันเข้าหลักสิบเด้อหาก็ได้เด้อนี่นี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ซื้อเท่านี้เห็นบ่นี่
ค่ะ
นี่
แต่ว่าตัว
เก้าก็มีอยู่ดินี่เก้านี่เห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
สามบ่มีแต่ว่าอันเข้าหลักหน่วยก็ได้นี่นี่
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนเลยเก้านี่
ค่ะ
เก้ากับหกนี่แน่นอนเลยนี่งวดสีมานี่เด้อ
ค่ะ แม่นบ่
แม่น
ค่ะ
เห็นบ่หนึ่ง
คันสำหรับตัวแม่นวลมักมักตัวใดก่อนค่ะ สูตรล่าง
สูตรล่างบ่
ค่ะ
มักนี่แหละนี่นี่มัก
ค่ะ
หาหนึ่ง
แล้วสูตรบนมักตัวใดค่ะ
สูตรบนบ่สูตรบนมัก เนี่ย
สามเก้า
สามเก้า
ค่ะ
เพราะว่ามีเก้าใช่ไหม
บาทที่นี่ตัวอีหยังหั่นน่ะ เลขอีหยังหั่นน่ะ
นี่เลขลักนี่เลขลักนี่
บอสองห้าสองอีหยังหั่นน่ะสองห้าหกแปดหนึ่งเก้านี่มาจากไส
ไหน ก็นั่นนี่เลขลักนะเลขลักนะ
โอ้ จับตัวนั่น
จับตัวนั่นผู้ใด้มักจังใดก็เฮ็ดนี่นะเห็นมัน
โอ ค่ะ ค่ะ
นี่จับให้แล้วนี่
ค่ะ
เนี่ย
แล้วตัวไหนมันเข้ากับเลขที่ฝันไหมคะ
เขาก็เลขที่ฝันบ่นี่ที่ศูนย์นี่
ค่ะ ที่ศูนย์
ที่ศูนย์มักที่ศูนย์แหม
บู๊ย
กับสิบเก้าแหมสิบเก้านี่นี่เห็นบ่
บ่
นี่นี่สิบเก้านี่ก็มีนี่ยายนี่
ค่ะ ค่ะ
มานี่
ค่ะ
เออ
โอ
เห็น้มา
อันสี่ตัวนี่มันเป็นสูตรล่างบ่
ใส่
อันสิบเก้าสองแปดสามเก้าสี่ศูนย์นี่ไหม
สูตร เอออันนี้สูตรบน
โอ้
อันนี้สูตรบนอันนี้สูตรล่าง
โอ้ค่ะ เขียนให้แน่คำว่าบนน่ะ
มันเฮ็ดได้คือกันนี่เห็นบ่นี่สูตรล่างกับสูตรบนมันได้คือกันเห็นบ่
ค่ะ ค่ะมันตรงกัน มันชนกันบ่ค่ะแม่นวล
นั่นเองเห็นบ่มันชนกันหาลังเทียมันก็สิออกเด้อนี่เด้อสี่ศูนย์ก็สิออกคือกันนี่นะเห็นบ่
โอ้บ่ค่ะ
มันชนกันเห็นบ่นี่นี่สามเก้ากับสี่ศูนย์นี่ก็ได้เอา
บ่ เอาแม่นวลเขียนไว้ให้แน่บนกับล่างน่ะ
อืม
อันไหนบนบ่แม่นเขียนตัวข้างหน้าก็ได้
นี่
เออ อันนี้ อันนี้หยังนี่
ใช่อันนี้อันนี้ล่าง
สูตรนี่ สูตรล่าง ล่างเขียนล่างไว้ข้างล่างนี่นี่เขียนข้างหน้านี่ล่าง
อืม อืม
เออล่าง อันนี้บนบ่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้บนก็เขียนว่าบน
อันนี้บน เนี่ย
ค่ะ
เอา
เนาะ งวดว่าหันเข้าสามตัว มามาเอามาให้เบิ่งแหน่ว่าสิเอางวดว่าหันให้เพิ่นเบิ่งว่ามันวิ่นเข้าจั่งใดเนาะ
เอาเอา เอา นั่นแหละ เอา
เดี๋ยวก่อนเด้
จะบอกเพิ่นเดี๋ยวเบิ่งข่อยฝันอีกก่อนขั้นเจ้าข่อยฝันอีกเจ้าจังไปนี่ข่อยเด้อ
อ เออ งวด คือโค้งสุดท้ายน่ะบ่ได้เข้าไป
ข่อยฝันเห็นผู้เฒ่ามันสิมีเก้าอีดีหั่นล่ะ
บ่สิบ่เบิ้นบ่แม่นวล
สิบเก้าบ่วะสิบเก้าบ่ยาย
หึ บ่จักแหล้วไผสิรู้จัก
สงสัยยันออกสิบเก้าอยู่เด้อ นั่นแหละข่อยก็ยันออกสิบเก้าอยู่เด้อยาย
<coughs>
ข่อยบอกเลขข่อยถือมาสามงวดแล้วนะเลขแล้ว
เออ
สามงวดที่
อันนี้งวดที่แล้วของแม่นวลเนาะ นี่เอา
จ้า
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวว่างแม่นล่ะค่ะ อันนี้เลขหลักของเพิ่นมันออก
อืม
มันมีตัวใดเนี่ยมีหนึ่ง มีสี่ มีห้า
มีห้ามีแปดมีเก้านี่มัน
มีแปดมีเก้ามีสอง มันออกห้าแปดเก้า
นั่นนี่เห็นไหมเห็นไหม
เนาะออกคู่กลางเนาะ
จ้า
แต่เลขวิ่งเฮาจับคู่จับบ่ถูกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ เอาเปิดออกมาอีกมองหันไหม เออ งวดนี้
เออ อ้าว
วางเลยค่ะ
อืม
อืมงวดนี้เพิ่นมั่นใจ ล่างห้าหนึ่งบ่ค่ะ
จ้า กับสี่ศูนย์
บน ค่ะห้าหนึ่งกับสี่ศูนย์
บัดนี้บน
บนสามเก้ากับสี่ศูนย์
สามเก้ากับสี่ศูนย์คือกัน
ค่ะ อันนี้คือความมั่นใจของเพิ่นเนาะแล้วก็เพิ่นประกอบฝัน
นั่นล่ะ แน่นอนนี่ยาย
กับ ค่ะ
นี่สี่ศูนย์แน่นอนนี่
สี่ศูนย์แน่นอนอีก
ข้อยคิดว่ามันสิออกสี่ศูนย์เด้อ
แม่นบ่
เพราะว่าเลขมันก็บ่มีสี่มีหยังดอก ห่ามันออก แม่นบ่
บ่
มันเข้า
อืม
มันเข้าบนก็ได้ เข้าล่างก็ได้จั่งซี้นะ เลขที่ข้อยเฮ็ดมาน่ะ
อืม
มันสิเข้าเลย
เข้าตลอดงวดว่าหันก็ยังถืออีกอยู่
เจ้า เออ ถูกแล้วเนาะ
บ่ได้ไปตามแหม
อันแล้วแปดเก้าน่ะแหมข้อยถูก
โค้งสุดท้ายน่ะบ่ได้เข้าไป
ข้อยถูกซะดิ
อืม
ข้อยถูก ข้อยได้ห้าพันพู้น
บ่
จ้า
อุ้ยจักเอามาแต่ไสมาถือดอก
อ้าว ก็ถูกนี่แหละแปดเก้าวันนี้
เนาะ
ห่วย
เอ้า
ถูกมาตลอด ได้สี่ห้างวดแล้ว
บ่
ถูกเฮ็ดเลขมานี่ได้จักปีแล้ว หลายปีแล้ว บ่ว่าแม่นสิบปีมาแล้วบ่ ถูกมาตลอดแหม
<coughs> ถือตลอดเนาะแม่เนาะ
ก็บ่ถูกหลาย
อืมเอาเอาบาดนี้ก็สรุปเลขแม่นวลเนาะมาขอเนี่ยค่ะน่ะเอาสิสรุปล่าง <coughs> เอาใจอู้ก็จามแต่บ่อนเป็นวัดบ่ค่ะ สรุปเลขล่างของแม่นวลเนาะได้สี่หางสองเจ็ดสามเก้าห้าหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ
จ้า ถ่ายมานี่เห็นมันบ่
แม่นเดี๋ยวค่ะ เอาตัวใหญ่เพิ่นสิบ่เห็น
<laughs>
เลขตั้งหลักของแม่นวลมีสองห้าหกแปดหนึ่งเก้าว่าซั่นงวดว่าหันเข้าเต็มเต็มเลยค่ะ ตามที่เราเอาให้เบิ่งนั่นแหละเข้าห้าแปดเก้าบาทที่นี่เพิ่นก็มั่นใจคือเก่าเลขล่างเพิ่นนี่สิมีสองเจ็ดสามเก้าห้าหนึ่งสี่ศูนย์เพิ่นมั่นใจห้าหนึ่งกับสี่ศูนย์ส่วนเลขบนก็มีหนึ่งเก้าสองแปดสี่ศูนย์สามเก้าเพิ่นก็มั่นใจสี่ศูนย์และสามเก้าว่าซั่นค่ะแม่นวลว่าเนาะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
จ้า
เอาก็สมควรแก่เวลาเนาะ
จ้า
จ้าแม่นนี่หยังจักให้จักดี บุกมาถึงตัวเจ้อุ๊นะครับมืดปืดตาเป็นหยังโอ้ยขอยอยากบอกขอยอยากบอกข่อยฝันดีว่าซั่นงวดว่างั้นก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
<laughs>
เพราะว่าบ่ได้ไปตามโค้งสุดท้ายบ่แม่นบ่ไปตามเด้อก็ไปอยู่แต่ว่าบ่พ้อเพิ่นเนาะมันเป็นช่วงสงกรานต์เนาะ
บ่ได้ไปตามเลย เลาอยู่ยาม เลาอยู่ยาม
ค่ะ ก็เลยขอโทษขออภัย
แม่อ สม.
เอฟ ซี หลายๆสำหรับงวดนี้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
มักตัวใดก็จัดขัดตัวใดก็ผ่านคันบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบ่ได้สนับสนุนให้ เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ เปิดการมองเห็นเนาะ เพิ่นถืกมาสี่งวดห้างวดแล้วว่าซั่นงวดหันเพิ่นก็ถืกแต่ว่าเฮา
บ่เห็นบ่ได้ไปตาม
ไปตามเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ก็เลยบ่ได้โค้งสุดท้ายเพิ่นเนาะค่ะ เนาะ
เลายาก
สำหรับคลิปนี้ก็เจ้อุ๊ขออำลาพาจากเนาะก็สมควรแก่เวลา ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน จงประสบโชคดี ทุกประการที่คิดไว้และหวังไว้ให้สมหวังค่ะ สวัสดีค่ะ